สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Delta Force Mobile นั่นเองนะครับสำหรับเกมมือถือตัวนี้นะครับได้แรงบันดาลใจมาจาก 2 แนวด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Battlefield Arena Breakout หรืออะไรแบบนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นก่อนที่ตัวเกมจะเปิดให้บริการใน store ประเทศไทยโดย Garena ก็ลองดูเกมนี้ได้เดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกในเวอร์ชันมือถือกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมนั่นเองคุณผู้ชมครับในส่วนของตัว Delta Force Mobile เนาะตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน global นะครับมีภาษาอังกฤษนะส่วนเปิดให้บริการในไทยนะครับต้องรอ Garena ตัวนี้ยังเป็นตัว test เหมือนกันนะครับนะสามารถ test ได้แต่วันที่ 27 ถึงวันที่ 29 นั่นเองคุณผู้ชมครับแล้วก็ต้องใช้ VPN ออสเตรเลียด้วยนะครับผมไม่งั้นไม่สามารถเข้าเกมได้นะ อันเนี้ย ให้ดูภาพกราฟิกนะอาจจะแบบมีหน่วงๆนิดนึงนะครับตอนเล่นนะไม่หน่วงนะครับแต่ว่าไอตัวการ์ด capture เวลาที่เราอัดมาครับมันจะออกหน่วงๆหน่อยเรียบร้อยครับผม โดนเขาให้นะหนึ่งนัดอะไรประมาณนี้นะตัวนี้จะเป็นโหมดแบบ Battlefield นั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่แบบอยากจะมาลองเล่นก่อนที่ตัวเกมจะเปิดให้บริการโดย Garena ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับเนาะสำหรับตัวนี้โหควันมันเพียบเลย เดี๋ยววิ่งก่อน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  ควันเพียบเลย โอ้โหมันมาจากไหนกันนักหนาเนี่ยเพิ่งยืนได้นิดเดียวเองนะแม่งไปอีกแล้วเหรอ ไปอีกแล้วเหรอ ตัวนี้นะครับไม่ต้องสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center นี่ ลูกเล่นอะไรก็เยอะนะ ผมว่าเกมเปิดให้บริการจริงๆเป็นอีกเกมนึงที่แบบน่าสนใจนะครับนะคนน่าจะรอกันแบบ เยอะมาก โดนอีกแล้วโอ้ my god my god อันนี้โดนแล้วไม่ต้องรอนะ เพื่อนมาปะ เพื่อนช่วย เอ้าเพื่อนช่วยโอเคนะครับจริงๆไม่ต้องรอก็ได้นะ thank you ลูกเพ่ โห มันมาแรงจัง นะครับนั่นไง เฮ้ยโดนจากทางซ้าย โอ้โหทางขวามาอีกแล้ว นี่มา2ตัวนะครับเราเล็งตัวนี้อยู่ตัวนู้นมา อันนี้ไม่ต้องรอเพื่อนแล้วนะครับ เพราะว่าเพื่อนไม่น่าจะอยู่แถวนี้แล้วนะครับ เราไปเกิดใหม่ได้เลยนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับต่อ VPN เล่นก็ยังโอเคอยู่นะ ต่อ VPN เล่นกราฟิกก็ใช้ได้อยู่นะครับ แต่อาจจะมีอาการหน่วงตอนที่อัดการ์ด capture ครับผมไม่รู้ว่าอัดคลิปไปแล้วนะครับมันจะดูหน่วงๆสักแค่ไหนนะครับหรือว่าจอโทรศัพท์มันไม่ชินนะ กับจอคอมที่เป็น 60 fps นะครับ โอเค สวยงามตามท้องเรื่องครับ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย โอ้ยโดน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  โดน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  อยู่ข้างในกันเพียบเลย เดี๋ยวตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อน อยู่ข้างในกันเพียบเลย ขอตั้งหลักก่อน โอเค นะ หยอดไป หยอดไป ยิงเป็นปืนยิงรถถังเนาะ โอเค ปืนพกก็ คือภาพมันดูดีมากเลยนะเกมมือถือยุคนี้นะครับ บอกเลยว่า มันเจ๋งมากๆเลย โอเคจะวิ่งออกมาทำอะไรลูกพี่ จะวิ่งออกมาทำอะไรเรียบร้อยนะ โอ้โห ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวโหมดนี้นะ โอเคมากันแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับอีกโหมดหนึ่งเนาะเหมือน Arena Breakout หรือว่า Escape from Tarkov นั่นเองคุณผู้ชมครับก็จะเป็นแมปประมาณนี้นะสำหรับตัวนี้เนาะ นี่ครับก็จะมีโหมด Battlefield กับโหมด Escape from Tarkov นั่นเองคุณผู้ชมครับตัวกราฟิกก็ถือว่า สุดจัดนะ ใช้ได้อยู่นะครับนะในมือถือนะแต่ถ้าเอาแบบภาพคมๆเลยก็ต้อง PC เฮ้ยมันมีห้องลับอะไรตรงนี้ด้วยเหรอ เทสหลายรอบแต่เหมือนไม่เคยเข้ามาในห้องนี้เลย เฮ้ย ห้องอะไรนี่มีของเพียบเลยนะแต่เราจะไม่ดอของอะไรทั้งสิ้นครับ มันจะไปโผล่ขึ้นตรงไหนวะเนี่ย เอาขึ้นไป น่าจะมาโผล่ไอ้กลางตรงนี้เลยหรือเปล่าวะ แล้วก็มีศัตรูอยู่ข้างบนเลย นี่ โอ้มาโผล่ตรงนี้เลย โอ้โหใกล้ๆเพื่อนเลย โอเคอยู่นะครับนะวิ่งมาโผล่อันนี้ลองเข้าดูนะแม่งก็ เหมือนกลับมาอยู่ด้านนอกแทน ตอนแรกเราอยู่ข้างในนะแล้วอยู่เรามาอยู่ด้านนอกแทนว่ะท่านผู้ชม มา วิ่งแล้ววิ่งแล้ว อยู่ไหนกันเฮ้ยอยู่ไหนกันเฮ้ย แบบนี้นะครับเราต้องทำการฟาร์มทรัพยากรนะแล้วก็ ต่อสู้กับบอทนะครับแล้วก็ทำการหนีไปให้ได้เนาะ เรียบร้อยไปแล้ว เพื่อนจัดการไปแล้วนะ ผมว่าที่มันมีตัวละครอยู่น่าจะตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งไปเนาะ ที่มันมีเขาเรียกอะไรนะ มีบอทอยู่เยอะๆอ่ะถ้าใครที่เคยลองเล่นในช่วง test อ่ะ ตรงนู้นอ่ะบอทเยอะมาก กำลังวิ่งไปอยู่นะครับณขณะนี้ แต่ตัวละครแม่งเหนื่อยเร็วเนาะ เหนื่อยเร็วเหนื่อยเร็ว นะแล้วก็มีพวกเสียงพวกอะไรต่างๆด้วยนะครับ สักหน่อยหนึ่งสักหน่อยหนึ่งสักหน่อยหนึ่ง สักหน่อยสักหน่อย มา แววมาแววมาแวว มา ไม่สนใจครับวิ่งอย่างเดียวเลย เฮ้ยทางผิดนะว่าเราต้องเข้าทางนี้เราต้องเข้าทางนี้สิ ใช่ไหมในทางเข้าวะ ตอนนั้นไหม เฮ้ยโดนโดนโดน โดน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  ทางเข้าอยู่ไหน ทางเข้าอยู่นี่ กำลังวิ่งนะครับ จะวิ่งเข้าไปกันนะครับ ไปผิดทางเฉย มาเข้ามาแล้วนะครับ เรายังไม่เจอ บอทให้ต่อสู้บ้างเลยท่านผู้ชมครับ เพื่อนเราแม่งจัดการไปแบบ เรียบร้อยหลายตัวแล้ว โอ้ my god เนี่ยเข้ามาเลย ด้านบนอยู่ด้านบน ด้านบนด้านบน เขาเป็นบอทนะครับ อย่าไปซีอะไรมากมายนะ คือในเนี้ยบอทเพียบเลยนะ นั่นนะวิ่งกันให้พลาดเลยนะ ถามว่าบอทโหดไหมมันก็ยังไม่โหดนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่แบบคล้ายๆเหมือน tutorial เนาะ ยังไม่โหดเท่าไหร่มันจะมีโหดกว่านี้อีกนะครับตอนที่เราเล่นจริงๆนะ ผู้เล่นหรือบอทวะ น่าจะบอทตรงนี้บอท ตรงนี้บอทนะครับ บอทใช่ผู้เล่นนะครับ ถ้าผู้เล่นเนี่ยผมไม่ได้ต่อสู้อะไรขนาดนี้หรอกนะฮะนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปในนี้เนาะ เกลียดตรงที่มันเหนื่อยเนี่ยแหละ ในนี้ก็มีแบบ มีอยู่หลายอยู่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เอาเงียบกริบเลย เอา เงียบกริบเลยเอา นึกว่าจะมีเอา เข้ามาทำไมเนี่ยเงียบกริบเลย โอ้ my god เราคิดว่าจะมีผู้เล่นหรืออะไรอยู่ในนี้นะ สรุปแม่งเงียบกริบเลย นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้มีเสียงอยู่โอ้ยเต็มไปหมดเลยเสียงเพื่อนเราหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน โอ้โหแม่งช้าจัดเลย ช้าจัดเลย ไม่น่าทันแล้วมั้ง ก็ใครที่สนใจนะครับอยากจะลอง test ก่อนที่ตัวเกมจะเปิดให้บริการใน store ประเทศไทยการเล่นเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็ลองดูเกมนี้ได้เลยนะครับนะในส่วนของตัว Garena ไม่ใช่ดิ Delta Force Mobile นะผู้ชมครับใครสนใจลองดูกันได้นะ test ได้แต่วันที่ 27 ถึงวันที่ 29 นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ